สมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียจับมือสมาคมอินเดียพัทยา หารือนายกเมืองพัทยา เตรียมจัดงานเทศกาลดิวาลีพัทยา 2023 ที่ห้องประชุมศาลาว่าการเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา และนายนครผลลูกอิน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ร่วมเป็นประธานในการประชุมหารือเตรียมการจัดงานเทศกาล ดิวาลีพัทยา 2023 โดยมีนายสุขราช การรา นายกสมาคมนักธุรกิจไทยอินเดีย นายลักษณ์ สิงห์ นายกสมาคมอินเดียพัทยา และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมหารือ สำหรับการจัดงานเทศกาลดิวาลีพัทยา 2023 หรือ Diwali Festival พัทยา 2023 สมาคมนักธุรกิจไทยอินเดียได้ร่วมกับสมาคมอินเดียพัทยากำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้ ที่บริเวณชายหาดพัทยากลาง ภายในงานจะเป็นบรรยากาศของอินเดียในช่วงเทศกาลดิวาลี ตั้งแต่ศิลปะเฮนาแบบดั้งเดิม การแข่งขันรันโกลี ไปจนถึงวงดนตรีสด และดีเจฮอลลีวูด การออกบูธอาหาร เวทีการแสดง ซุ้มสักการะพระแม่ลักษมี และการประกวดการแต่งกายสไตล์ภารตะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการเฉลิมฉลองเทศกาลดิวาลีในเมืองพัทยา ไม่เพียงแต่จะเน้นความร่วมมือและความอุดมสมบูรณ์ทางวัฒนธรรมของประเทศไทยเท่านั้น ยังเป็นการทำให้ประเทศไทยนั้นเป็นจุดหมายที่คนทั่วโลกต้องมาเยือน และยังถือเป็นการตั้งค่าประเพณีใหม่ โดยการฝังเทศกาลดิวาลีให้เป็นประเพณีใหม่ในปฏิทินวัฒนธรรมไทย ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความหลากหลายของการเฉลิมฉลองในชุมชนท้องถิ่น แต่ยังเป็นการส่งเสริมโอกาสในการเพิ่มการค้าและธุรกิจในท้องถิ่นอีกด้วย สำหรับเทศกาลดิวาลี หรือที่รู้จักกันในชื่อ ดีปาวาลี เป็นเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองแสงสว่างซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการชนะของแสงสว่างเหนือความมืด ความรู้เหนือความไม่รู้ และความดีเหนือความชั่วร้าย การฉลองเทศกาลนี้มีความหมายทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งสำหรับวัฒนธรรมฮินดูซิกและชุมชนคนอินเดียทั่วโลก News24 ราชทิพย์ศรีรายงาน